อันนี้เป็นผักเครื่องปรุงนะครับ แล้วก็เครื่อง อันนี้มันเหมือนน้ำเต้าหู้ยี้ไหมพี่ อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ยี้นะครับ แล้วก็นี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยว ใช้แทนน้ำตาลทรายตามร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปนะครับ ก็เป็นน้ำส้มพริกดอง ซึ่งเขาก็จะใช้ใส่ปรุงไปให้เราเลย มันคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีสูตรเดียวใน Samutsongkhram เข้าไปที่จังหวัดอื่นไม่ค่อยเห็นว่ามีคนทำขายนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นกลาง มันจะเหนียวๆนึบๆคล้ายๆเส้นจันทร์นะครับ แต่จะใหญ่กว่านิดหน่อย ก๋วยเตี๋ยวที่นี่จะออกหวานนิดนึง เพราะเขาเอาน้ำตาลมะพร้าวมาเคี่ยวเป็นน้ำเชื่อมนะครับ ใส่แทนน้ำตาล
น้ำตาลมะพร้าวเลยเหรอ
เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ เอามาเคี่ยวคล้ายๆน้ำเชื่อมครับ จะมีพวกเต้าหู้ยี้ด้วย มีถั่ว แล้วผักที่ใช้ก็จะเป็นกะหล่ำเนอะผักกาดขาว
แต่เขาเรียกน้ำแดงนะเขาไม่ได้เรียกแบบถ้าบ้านเราเขาเรียกน้ำโฟ
แล้วก็ ใช่ มันเหมือนเขาจะปรุงรสมาเสร็จเลย มันก็จะเหมือนกับ เผ็ดๆเปรี้ยวๆนิดๆนะครับหวานๆซึ่งหาทานที่อื่นไม่ได้ คนตามสวนแถวนี้ก็จะรู้จักกันดี ซึ่งสูตรนี้เราก็กินมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่าต้นกำเนิดใครเป็นคนคิดค้นสูตร นี่ก็ครบสูตรเลยกินกับโอเลี้ยง ส่วนใครก็คือหอยทอดกับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดง มีโอกาสได้มาเที่ยวแถวบางนกแขวกนะครับ ตลาดวัดพิษก็ลองแวะมาที่วัดเจริญนะครับ แล้วก็ลองมากินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงสูตรดั้งเดิมดู รสชาติก็อร่อยไปอีกแบบนึงสำเร็จไปแล้วหนึ่งจานกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นหอยทอดสูตรดั้งเดิมมาก็ต้องกินพร้อมกัน ไม่งั้นมันถือว่ามาไม่ถึง หอยทอดที่นี่มันจะเหมือนกับว่าแป้งมันจะไม่ใช่แป้งแบบกรอบๆเหมือนที่คนในกรุงเทพชอบกินกัน มันจะเป็นแบบคล้ายๆออส่วน แต่ก็ไม่ใช่ออส่วนทีเดียว สูตรเท่าที่เคยได้ยินมาก็คือว่า จะเป็นแป้งเท้ายายม่อมผสมกับแป้งมันนิดๆนะครับ แล้วก็มาทอดกับหอย มันจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบ